ไป
อะไรจ้า
นี่เราจะมากับเฮคาริมครับผมโกโก้
มีแท็กเอาเนี่ย รอบนี้มีอะไรนำเสนออะ
เฮคาริมดาฮาเวต
อ๋อ
ใช่ไม่ใช่
รถหนักเอา
เล่นธรรมดาเนี่ยเล่นตามชาวบ้าน
NaKaMa.
อุ้ยเจอคนจีนคนจีนแก๊งเวลสองผมครับระวังตัวกันด้วยบ๊ายบายเฮคาริมลัชลัช
ไป
item ขึ้นเป็นอะไรนะ
ปื้ม
มิสติก
จริงๆจริงๆไม่ต้องเรียกลัชก็ได้นะเพราะว่า item ป่าไม่มีแล้วนี่จริงๆเราไม่ต้องออก Hellblade ก็ได้นะออกเล่นออกเล่นออกเล่น
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นมาเป็น long sword
เจอป่าตี้ผมคนหนึ่งป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตีฮึดฮึดฮึด
โอ้โหตีโคตรช้าเลย
นี่แน่เอาคืนเอาคืน
ที่บอกโอตีวายมาแล้วนะเนี่ยเออผมยังเล่าไม่จบเมื่อคือมันมีคนอ่ะเล่นผมจำได้มันเล่นกากัดป่าเนี่ยตีผมใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าเอ้ยหาเล่นป่าไม่เจอว่ะเขาก็นั่งคำคำหาหาหานานมากแล้วบอกเอ้ยกูเจอแล้วเขาก็กดซื้อมาแล้วเขาก็ซื้อยามาอีกสองขวดแต่ว่ามันเป็นแท่งสีฟ้าๆผมให้พี่ทายว่าเขาออกอะไรมา
แท่งสีฟ้า item ป่าเฮ้ยเจอแล้วนี่เหรอ ใช่ปะ
<laughs> เออคือเขาฟาร์มบูเสร็จเดี๋ยวเขากลับ
ใช่ด้วยเหรอ
อะไรวะด้า
เขาฟาร์มบูเสร็จเขากลับบ้านเลยอ่ะ
ก็เวมันใบให้ว่าซื้อยาได้สองขวดอะ เดี๋ยวนะ Spellthief's Edge มันก็เป็น item support มาแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้าก็มัน
มันเปลี่ยนรูปไงพี่
ดูใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันอ่ะ
อ๋อ เช้าตัดวอร์ดคืนว่ะแต่มันเริ่ม red อะบนน่าจะโดน เฮคาริมต้องรีบ nerf ก่อนเราเล่นนะเพราะว่า patch หน้าจ่อแล้ว
อะไรรีบ nerf ก่อนโดนเล่นคืออะไร
รีบเล่นก่อนโดน nerf เออเป็นไงผมเก่ง
ไม่ได้เวนี่คนดูไม่เข้าใจนะคนดูก็จะถามว่าพี่ครับมันคืออะไรครับ
พูดอะไรไม่เข้าใจเลย
นี่อย่างบอนี่อะไรเงี้ย
อ้าตาย
อุ้ยอยู่นี่ว่ะเวเช้าวะ
อะไรวะ เฮ้ยเอาดิเอาดิผมมาอยู่ผมมาอยู่ผมมาอยู่ มาดิ
มาละ
พี่ไม่เอาเหรอพี่
เอาเด้ โป้งนี่แฟดไปเลยแฟดไป
งั้นบอก ชาร์จอยู่
โอเคแค่นั้นแหละ
เลยแฟดไปเลย เฮ้ยมันเริ่มเลสแล้วทำไมมันถึงไม่ไปเอาบนวะ
พี่น่าจะยัดหน้ามันแต่แรกก็เสียดายวะมีโอกาสไล่ทัน
โค้ดคู่ดาวไวกว่าพี่ชนะ เอ้าทำไมไก่ยังอยู่อ่ะ
เสามันฟาร์มไก่นาน
อย่าได้มันไป
ไม่เคยเลย
Let's go
บอง แค่นั้น
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
นานี้
เอาว่ะอุ้ย
อุ้ย
ปาตี
แฟดไปแล้วแฟดไปแล้วบุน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 โป้งรถชนรถชนแฟดแน่นอนตรงนี้ปับแฟดกันทุกคน
เอาไปแล้ว
กูเรียกแฟดได้ทุกเลนเลยตอนนี้
มาเล่นล่างให้หน่อย
ไม่อยากไปเลยศิลปินเสียแฟดแล้วไม่อยากไปเลยเลยล่ะ
ฮะเพิ่งเบิร์ดบัตรเองเหรอ
เออเฮคาริมถ้าไม่รู้ซื้ออะไรซื้อผมแนะนำอันนี้ชิ้นแรกนะมันอ่านว่าอะไรวะ Hasbro X อะไรสักอย่างเนี่ยเพราะว่ามันได้ความเร็วขึ้นที่สิบห้าเปอร์แล้วก็ได้ตีเร็วตี
ชีน
พี่ผมรอ
เร็วอีกสิบห้าหน่วยตามไวจัด
มันก็ไม่แฟด
ชาวโนแฟดชาวโนแฟด โบบักให้
นี่แน่ นี่แน่
มีใครไม่มีแฟดปะ
อ่าเดี๋ยวนะ
อุ้ยสโลโดนอย่างงี้
นี่แน่
อืม
นี่แน่ ขอบคุณ จี พี ครับ
เขาตี จี พี เลยนะเว้ยเมื่อกี้
เออไม่งั้นผมตายละ
สโลแบบสโลจัดอะเวเลสกำลังเกิดอะ
จัดไปพี่ผมดันเวฟพอดีเลยโอ้ยมันหกแล้วว่าโอ้โหจะได้ซะหน่อย
เฉาไหมเฉาห้าอยู่ เฮ้ยสี่อยู่เลยเฉาอะ
ได้เลยได้เลย มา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 เฮ้ย
นั่นไง วุ้นบู
เดี๋ยว
โบ
แฟ
หน้านะ
งไม่มีแฟดไม่มีแฟดไม่มีแฟดคนเนี้ย
ดที่เราอะ
เขาพยายามทำทุกอย่าง ทำไมริวหน้ามาอยู่นี่โอ้ย
เอาไว้
เดี๋ยวหน้านะ
โอ้ย
สามิลาด้วย
โอ้ยเอาตี หลบ โอ้โหแฟดด้วย ยี่ใครแฟดวะเคลเหรอ
อุ้ยแป๊บนึง
เซเมล่ามาเว้ย หายแล้ว อู้อู้ เอ้ยอย่าแค่
อุ้ย
triple เนี่ย หุย
อุ้ย
โอ้
เฮ้ย
หมดตัวแล้วพี่กดทุก skill เลยอุ้ยแต่ผมไม่เสีย shutdown ว่ะ
คุ้มคุ้มคุ้มบอกยังไงก็คุ้มเมื่อบอกยังไงก็คุ้ม
ยอดเลยเกม
เอ้ยไม่ตันวะไม่
กูเล่นตัวอะไรเนี่ย
คุ้มนะตาพี่พาเวไปเวได้สั่งเคลเพิ่งแฟดเองไอ้เวอย่างเงี้ย
ใช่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 
แฟดมาตัวแท็กอะไม่ออกไอ้นั่นเดดีวายอะไรวะซาเดเลอร์อะอย่าออกไตฟอสนะเว้น
จะออก
มาอยู่บนก้อนลมใครๆก็อยากได้ครับได้ค่าเร่งสกิล อุ้ยเฉาอยู่แถวนั้นนะเว้ยเดี๋ยวพี่
สวยครับ เป็นไรครับ เดี๋ยวหมอกจะมาแล้ว
อยู่ปูอยู่ปูอยู่ปูเฉาอยู่ปูเดินวนกลับมาเออ
ทันปะวะ โอเคโอเค ได้ได้ได้รอแล้วรอแล้ว
พี่กินไก่ก่อนตัวกินไก่
ได้เลย
หมากินไก่ครับงับ
พี่ชอบกินในน้ำด้วยปะเนี่ยไก่
แผลบแผลบด้วยพี่อะอะไร
โอ้ยพี่มันมันกินปูอ่ะ
มันกินปูใหญ่ว่ะ
ปูดูเลอร์เลยไอ้นี่อะไรวะล็อบสเตอร์วะปูตัวใหญ่ๆ
ฮับเตอร์มันกุ้ง
เอาเหรอ
ที่พร้อมบวกมากๆเร็วหน้าอยู่ไหนโอ้เลือด
พี่ดูมานาผมไหม
<laughs> มันยัดหน้าแน่ อุ้ยเอาได้เลยเหรอ <laughs> ยีกะแบบถ้าเร็วหน้าเปิดก็ช่วยสวนนะไม่ต้องตีหรือยังยังยังอะไรเมื่อกี้ตอนเอ้ย
ยัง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 
วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาเว้นวิ่งขึ้นมาพี่ อีกบกบงูงูงูง
อะไรวะ
ูโบงเปียกที
อุ้ย
โบ
คนอะไรกันจัด
เฮ้ยจุ๊บ ฮะ
อ่ะ นี่ตีทีพี
<laughs>
ทีพีแม่ง
หมดทางหนีไอ้เหี้ย
โคตรเอาเลย
แก๊งวนดีกว่าดูดิว่ามันจะรู้ตัว
ไป skill Q ไม่
ไหม
เฮ้ยบนมันเก่งสองหนึ่งนะเวระวังนะ
โดน
เคลทีพีขึ้นไป
อุ้ย
เอ้ยนี่นี่นี่ โหมันกดทันวะ
เล่น jungle แบบ jungle แกงแล้วขี้เกียจฟาร์มคักชิบหายเลยวะ
รวยจะตายอุ้ยตัวเล็กอะสิบสามบาท
ตัวเล็กสุดหรือตัวเล็กกลาง
เล็กสุด เล็กกลางได้เล็กกลางได้แค่เก้าบาทเนี่ยถ้าจำไม่ผิด
อุ้ยโดนแล้ว เฮ้ยเซราฟินกับเอสเลียวเอียวเอียวเอียวว่ะเฉามาแกครับ
มานะ
ปล่อยตายอย่างนั้นนะอุ้ยเคอร์เซนไซ พี่ไม่ไปนะพี่อยู่ไกลมากเฮ้ย
เนี่ยมันเป็น
เอาอีกตัวเอาตัวเอาตัวเฮ้ย
เสามันฝ่ออ่ะมันออกของอ่ะ
พี่ พี่ผมว่าผมจะได้แบบ
เพราะฉะนั้น นอกจากพี่กินไก่แล้วพี่กินเลสไป
พี่จับกล้องพี่จับกล้องที่ผมเลยเดี๋ยวผมจะได้มันละ
เข้าระบอกเข้าระบอกกูตีเลสกัน
อ่ะดูอะไรเนี่ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
จับกล้องอยู่จับกล้องอยู่
ไอ้เชี่ยมันมันตัวสโลว์แป๊บนึงเราต้องรอให้มันเข้าระยะตีผมต้องดันมันเข้าป้อมผมได้มันได้ไงเดี๋ยวดูแล้วกันเนี่ยเนี่ยจะเข้าป้อมแล้ว
เป็นไงนี่คือผู้เล่นนากาลีแบบ แปดล้านแต้มนะ
แต่แล้วมา โซซี่ โซซี่ พี่จับกล้องจับกล้องตัดไปตัดมา
อีไม่โดนอ่ะโอ้ยอย่าจับดิ
มันเอาตียังมันเอาตียังมันเอาตียัง
ยังยังยังแต่มันไม่มีมันไม่มี
เอาอะไรอะอะไรเราอะไร เราอะไรเราอะไรเจ็บปะล่ะ
เฮ้ยไม่โดน
บูนโบงนี่ผู้เล่นระดับ pro player มาที่
พี่ผมอีไม่โดน พี่ไม่ได้จับใช่ไหมบอก
<laughs> ไม่ได้จับว่ากูสลับไปสลับมาตอนกูตีเลย
เอาพอดีพอดีพอดีโชคโชคดีไปโชคดีไป
แปลกๆ
ไม่กลัวครับก็มาดิครับน้องๆพีพีบอกไม่ต้องทำอะไรกูฟาร์มแล้วกูก็ฮันตีช่วย
ดูเอาตีเอาตีไปช่วยอย่างเดียว
พี่ไอ้ทำผมโลกอ่ะผมบอกแค่นี้
โลกอะไรก็มึงพูดเองบอกว่านี่พี่ดูพี่ดูแล้วพี่จับกล้องผมเหรอ
ไม่รู้อ่ะแบบเขาเรียกว่าไงวะจังหวะฆ่ามันแบบมันต้องมาแบบให้มันไงวะมันต้องลดจิตสังหารอ่ะไม่ใช่แบบ
แปลบูเองนะ
อุ้ยเอสเรียวเขาออกไอ้นี่ว่ะพี่เลวนัท
ในวันนัดไหนวะ
เลวนัทไทด้า
ใช่เหรอ อี พี สองมะเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้คือ League of เลวนัท อี พี สอง
ชาวว่าเวแต่พี่ไปอยู่ เอาใครเอาใครเอาใคร
เอ่อ หลัง โอเคนี่นี่นี่แทนนี่แทนนี่แทน
โป้ง ขัดให้ขัดให้ขัดให้
แล้ว
อืม
สวยครับ
สวยจัดสวยจัด
เฮ้ยแกงแพงตีได้สวย
สวยจัดอ่ะให้อือหื
พี่ได้เอ อ
อ
แกงแพงตีมาว่ะ
ที่พีบอกไม่ต้องทำอะไรเลย
<laughs> ยืนกดอาอยู่เลนบน
มึงคาทัดสองมาเนี่ยจีพีอ่ะ
โอเลนล่างก็ชนะพี่จบไวไม่ได้เกมเนี้ย
เกมไวอีกแล้วเกมไวแน่นอนเชื่อพี่ก็ ฝากไว้เลยนะฝากไว้กลางคลิปเลยแล้วกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดยังยังยังไม่จบ
อ่ะอย่างอ่ะไม่ไม่ฝากไว้กลางคลิปไงเผื่อลืมฝาก
โอเคโอเค
ในแคลิมอย่าลืมออกไฟฟอสนะครับแล้วก็ชิ้นที่สองเป็น
โอเว่น
เดดแดนเดดแดนไม่ว่าเราจะเจอเมดหรือเจออะไรก็ตามออกมันไปเล็บอยู่นะทุกคนไม่ต้องห่วง
โห ตายหมดทีมแล้วพี่
อะไร
หมดปะวะ เดี๋ยวเหลือไอ้ท็อปเลนตัวเดียวอะ
เหลืออีแล้วอี
ไปไปฆ่ามันกัน
ยกพลพรรคไปกระทืบมาพร้อม
กลับไปแล้ว
เฮ้ยอย่าให้กลับไป
เฮ้ยครับเฮ้ยครับ
เออ
จะเอ
โบงเปียกทีไม่ต้องกดแล้วก็เตะ
แหม
แง เพอร์เฟก
ไอ้ผมไม่ซ้อนดีกว่าถ้าผมซ้อนไซส์ระเบิดแน่เลยพี่เล่นอะเข้าเลย
Red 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 พี่เป็นตัวกิน Red เฮียคลิมกินทุกอย่างครับ
งั้นผมดัก
ยกเว้นภาษีประชาชนอุ้ยอะไรอะ
อุ้ยแป๊บนึงมีคนมา
เยอะยังเลยอะ โบงโบงโบง โบงทำไมเอาเลือดก่อนโบง โอ้ยโบงมานี่ <laughs> นานี่
เอาแล้วผมคว้าได้แล้วเฮ้ยเพนต้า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 
เฮ้ยเจ้า
อยู่ไหนวะผมอยู่หน้าป้อมไม่เอาแล้วทั้งนั้น ไปกันป้อม
เปลเลสตัวเองดิโอ้เราเฮกลิมเป็นตัวกินเลสเว้นไอเวแฟดเลนไอเว้นไอเวไอเว้นแฟดเลน
ทำอะไรกันอะแย่งเลย แย่งว้ามันเหลือหรอ แย่หรอ
เออ
นอก
ยายลาดเลสอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบูผมเอาบูนี้ก่อนใครเอาบูตัวนั้นเอาไปเลย
อ้าวกูเองนะ no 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 no
เฮ้ยเขาไม่มีสเปลแล้วเอ้ยเขามีฮิวอยู่พี่ไอ้
no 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 no
ยายเขามีฮิวอยู่นะ
สงสารเด็กว่ะเย้ มันนั่งขอบัฟตาดำๆนึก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 ไม่ปัญญาตีเอง
<laughs>
เด็กน้อยจริง
ไม่มีปัญญาจริงที่อะไรพี่รัดผมไอ้สัตว์
<laughs> มังกรกลับไปไปครับจังหวะอาคาริเดี๋ยวผมใส่เพลงให้นะตื้อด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 ื้อเอาจบแล้วเหรอ
พอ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 จบแล้วจบแล้วจบแล้วไฟไฟจบแล้วตัวเล็กสิบสามบาทลองดูดิ
อูสิบสองเรื่องเหรอ
ใช่ไงพี่ตัวเล็กแม่งแพงกว่าตัว
มันไม่ให้ปล่อยแล้วเหรอไม่เด็ดๆแล้วเป็น
มันแห่มาหาผมกันหรือเปล่าวะรู้สึกว่าเหมือนทุกคนกำลังจะวิ่งมา
อืมพี่รออยู่พี่สตาร์ทเครื่องเรานะ
ได้ได้อ่ะเดี๋ยวผมออกไปดันต่อเหมือนเดิม
ตีนเพียบ โอ้ย
สตาร์ทเครื่องติดยัง
นี่ไงวิ่งหนีอยู่
วิ่งหนีอ่ะ
เออ
อุ้ย ไปอยู่ไปอยู่พี่ไอ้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 ทำมันทำมันหมดทำให้หมด
โอ้มันเสีย skill หมดแล้ว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
เอ้ย
ไง อย่างคลีนโอ้
แล้วใครเป็นนักคิวอ่ะโอ้ลาไม่ได้ทุกตัวเลย
แน่นอน <laughs> ผมว่าแรงเกิน
อ่ะ
ร้อยจบ
อย่างน้อยผมก็ได้ออกของตาม ที่จิตใจของผมมันปรารถนาว่ะ
ได้ได้เรวนัทปะถึงยัง
ได้แค่เทียมแบบอย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งที่ผม
โอ้ถ้าได้ได้เรวนัทก็เป็นเรวนัท อี พี สองแล้วก็ฝากไว้สำหรับ
มาไวอ่ะ
jungle นะครับอย่าลืมกินไก่กิน Red ด้วยนะครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
เอ้ย